ย้อนกลับไปในห้วงเวลาอันไกลโพ้น ท่ามกลางความเวิ้งว้างและรกร้างของผืนทรายแห่งคาบสมุทรอาหรับ โลกในขณะนั้นกำลังตกอยู่ในยุคมืดมนอนธการที่ถูกขนานนามว่า ยุคยาฮิลียะ หรือยุคแห่งความเขลา สังคมเต็มไปด้วยความเสื่อมโทรมทางศีลธรรม ผู้คนกราบไหว้รูปเคารพ กดขี่สตรี และทำสงครามฆ่าฟันกันด้วยเรื่องเพียงเล็กน้อย มนุษยชาติกำลังโหยหาแสงสว่าง และรอคอยจุดเปลี่ยนที่สำคัญที่สุดในหน้าประวัติศาสตร์โลก จนกระทั่งในปีคริสตศักราช 610 ณ ถ้ำเล็กๆ ที่เงียบสงัด นามว่าฮิเราะ ซึ่งตั้งตระหง่านอยู่บนยอดเขาจะบันอันนูร ภูเขาแห่งแสงสว่าง มีบุรุษผู้หนึ่งมักจะปลีกตัวออกจากความวุ่นวายของสังคมเมืองมักกะ เพื่อขึ้นมาพำนักและขัดเกลาจิตวิญญาณเพียงลำพัง เขาผู้นั้นคือ มูฮัมหมัด ชายผู้แสวงหาความจริงแห่งชีวิต และแล้วในค่ำคืนหนึ่งที่ดูเหมือนจะเป็นคืนธรรมดา ความเงียบงันแห่งขุนเขาก็ถูกทำลายลง ไม่ใช่ด้วยเสียงกึกก้องของกัมปนาทหรือสายฟ้าฟาด แต่ถูกทำลายลงด้วยถ้อยคำอันทรงพลังที่สั่นสะเทือนไปถึงจิตวิญญาณ อิกเราะ จงอ่าน นี่คือปฐมพจน์แรกที่เทวทูตยิบรีล ผู้ได้รับบัญชาจากฟากฟ้านำลงมาประทานแด่มูฮัมหมัด ซอลอ บุรุษผู้ไม่เคยเรียนหนังสือและอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ วินาทีนั้นคือจุดเริ่มต้นของการวิวรณ์และเป็นปฐมบทของอัลกุรอาน คัมภีร์ศักดิ์สิทธิ์ที่จะเข้ามาพลิกโฉมหน้าของอารยธรรมโลก เปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตของผู้คน และนำทางมนุษยชาติออกจากความมืดมิดไปตลอดกาล อัลกุรอานนั้นมีความหมายที่ลึกซึ้งยิ่งกว่าการเป็นเพียงหนังสือเล่มหนึ่ง หากพิจารณาตามรากศัพท์ในภาษาอาหรับ คำว่ากุรอาน แปลว่า การอ่าน หรือสิ่งที่ถูกอ่านซ้ำแล้วซ้ำเล่า ชื่อนี้สะท้อนให้เห็นถึงสภาวะของคัมภีร์ที่ถูกมนุษย์นับพันล้านคนหยิบยกขึ้นมาอ่านและท่องจำอยู่ตลอดเวลาในทุกวินาทีที่โลกหมุนไป นี่คือวจนะของพระเจ้าอัลลอฮ์ที่สมบูรณ์ที่สุด ปราศจากการเจือปนใด ๆ ประกอบด้วยบทบัญญัติจำนวน 114 ซูเราะห์หรือบท และมีความยาวกว่า 6,000 อายะห์หรือโองการ ซึ่งถูกจัดสรรปันส่วนไว้อย่างเป็นระเบียบ แบ่งออกเป็น 30 ยุส หรือส่วน เพื่ออำนวยความสะดวกให้ศาสนิกชนสามารถอ่านจบเล่มได้ภายในระยะเวลา1เดือน หรือในช่วงเดือนรอมฎอนอันประเสริฐ เนื้อหาภายในมหาคัมภีร์เล่มนี้ ถูกร้อยเรียงและแบ่งออกเป็นสองช่วงเวลาสำคัญตามบริบทของประวัติศาสตร์อิสลาม ได้แก่ มักกิยะ คือกลุ่มโองการที่ถูกประทานลงมาณนครมักกะ ในช่วง 13 ปีแรกของการเผยแผ่ศาสนา เนื้อหาในส่วนนี้เปรียบเสมือนการวางรากฐานของตึกที่แข็งแกร่ง เน้นหนักในเรื่องของหลักศรัทธาหรือเตาฮีด การเชื่อมั่นในพระเจ้าองค์เดียว การรำลึกถึงวันปรโลก สภาพของสวรรค์และนรก และการขัดเกลาจิตวิญญาณให้บริสุทธิ์ ถ้อยคำในส่วนนี้มักจะสั้น กระชับ แต่ทรงพลัง ดังเสียงระฆังที่ดังกังวานเพื่อเตือนสติผู้ที่หลงไหลในโลกวัตถุ และมดานิยะห์คือกลุ่มโองการที่ถูกประทานลงมาณนครมะดีนะห์ในช่วง 10 ปีหลัง หลังจากที่ท่านศาสดาและเหล่าสาวกได้อพยพไปสร้างรัฐอิสลาม เนื้อหาจึงขยายขอบเขตไปสู่การสร้างสังคมและอารยธรรม เน้นเรื่องกฎหมายหรือชริอะห์ การปกครอง การบริหารราชการแผ่นดิน ระบบครอบครัว การค้าขาย และจริยธรรมในการอยู่ร่วมกันของมนุษย์ที่ซับซ้อนขึ้น สิ่งหนึ่งที่ทำให้นักประวัติศาสตร์และนักวิชาการทั่วโลกต่างตกตะลึง และตั้งคำถามด้วยความฉงนคือ ทำไม AlQuran ถึงเป็นคัมภีร์เล่มเดียวในประวัติศาสตร์โลก ที่ไม่เคยถูกเปลี่ยนแปลง แก้ไข หรือบิดเบือนเลยแม้แต่อักษรเดียว ตลอดระยะเวลายาวนานกว่า 1,400 ปี คำตอบของปาฏิหาริย์นี้ ซ่อนอยู่ในระบบการพิทักษ์สองชั้นอันรัดกุมและมหัศจรรย์ยิ่ง ชั้นที่หนึ่งคือ พลังแห่งการท่องจำหรือฮิฟส์ในวัฒนธรรมอาหรับโบราณ การจดจำบทกวีและเรื่องราวเป็นทักษะที่เลอค่า ทันทีที่โองการ AlQuran ถูกประทานลงมา ท่านศาสดามูฮัมหมัดจะสั่งให้เหล่าสาวกซอฮาบะห์ท่องจำทันที โดยจะมีการตรวจสอบความถูกต้องอย่างเคร่งครัดในทุกๆปีกับเทวทูตยิบรีล จนกลายเป็นรากฐานของวัฒนธรรมฮาฟิส หรือผู้ที่ท่องจำ AlQuran ได้ทั้งเล่ม ซึ่งในปัจจุบันมีจำนวนมากกว่า 50 ล้านคน กระจายอยู่ทุกมุมโลก เป็นเสมือนฮาร์ดไดรฟ์ที่มีชีวิตที่คอยปกป้องข้อมูลนี้ไว้ ชั้นที่ 2 คือ การจารึกเป็นลายลักษณ์อักษร ประวัติศาสตร์ได้บันทึกไว้ว่า หลังสงครามยามามะ ซึ่งเป็นสงครามที่ทำให้นักท่องจำ AlQuran จำนวนมากต้องเสียชีวิตลง ท่านอูมาบินคอตอบ เล็งเห็นถึงวิกฤตนี้ จึงได้เสนอให้ท่านอบูบักรคาลิฟะท่านที่หนึ่งทำการรวบรวมแผ่นบันทึกต่างๆ ให้เป็นเล่มเดียว หรือมุสฮัฟ อย่างเป็นทางการ และต่อมาในสมัยของท่านอุสมานบินอัฟฟาน คาลิฟะท่านที่สามเพื่อป้องกันความสับสนในเรื่องสำเนียงภาษาที่เริ่มขยายตัว ท่านจึงมีคำสั่งให้คัดลอกต้นฉบับมาตรฐานเพียงหนึ่งเดียว ส่งกระจายไปยังหัวเมืองต่างๆ และให้เผาทำลายฉบับอื่นๆ ที่ไม่สมบูรณ์ หรือมีการจดบันทึกส่วนตัวแทรกอยู่ทิ้งเสีย สิ่งที่เราเห็นในทุกวันนี้จึงเป็นสำเนาที่ถูกต้องแม่นยำ 100% ตรงตามสมัยท่านศาสดา ซึ่งสามารถพิสูจน์ได้ด้วยหลักฐานทางโบราณคดี อย่างเช่น สำเนา AlQuran เก่าแก่ที่ถูกเก็บรักษาไว้อย่างดี ณ พิพิธภัณฑ์ท็อปกาปี ในประเทศตุรกี ความยิ่งใหญ่ของ AlQuran ไม่ได้หยุดอยู่แค่การเก็บรักษา แต่ยังรวมถึงความมหัศจรรย์ที่ไม่สามารถเลียนแบบได้ หรืออิจาซ ชาวอาหรับในยุคก่อนอิสลามนั้น ได้ชื่อว่าเป็นเจ้าแห่งภาษาและกวีโวหาร แต่เมื่อพวกเขาได้สดับฟังถ้อยคำจาก AlQuran พวกเขาต่างต้องยอมสยบ เพราะนี่ไม่ใช่บทกวีที่พวกเขาคุ้นเคย ไม่ใช่ร้อยแก้วธรรมดา แต่เป็นรูปแบบทางภาษาที่วิจิตรบรรจง มีจังหวะจะคน และมีความลึกซึ้งเหนือสติปัญญาของมนุษย์ AlQuran ได้เคยท้าทายให้มนุษย์และญินร่วมมือกันแต่งประโยคที่เหมือนกันในคัมภีร์มาสักบทหนึ่ง แต่จวบจนปัจจุบันผ่านมากว่าพันปี ก็ยังไม่มีผู้ใดสามารถทำได้สำเร็จ และที่น่าทึ่งไปกว่านั้นคือ ความจริงที่ซ่อนอยู่นอกเหนือจากมิติทางภาษา นั่นคือ ความจริงทางวิทยาศาสตร์ที่ปรากฏอยู่ในคัมภีร์ก่อนกาลเวลาจะค้นพบในปัจจุบัน AlQuran ได้กล่าวถึงการกำเนิดของจักรวาลว่า มาจากกลุ่มควันและการแยกตัวออกจากกัน ซึ่งสอดคล้องกับทฤษฎีบิ๊กแบงหรือการระเบิดครั้งใหญ่ในปัจจุบัน มีการกล่าวถึงลักษณะทางธรณีวิทยาของภูเขาว่าทำหน้าที่เสมือนหมุดที่ตอกตรึงแผ่นเปลือกโลกไว้ไม่ให้สั่นไหว หรืออิโซสตาซี และที่ละเอียดอ่อนที่สุดคือ การบรรยายถึงกระบวนการสร้างมนุษย์ในครรภ์มารดา ตั้งแต่เป็นหยดน้ำ เป็นก้อนเลือด จนเป็นรูปร่างอย่างละเอียดละออ ก่อนที่โลกจะรู้จักกับกล้องจุลทรรศน์นับพันปี ข้อมูลเหล่านี้ไม่ได้มีไว้เพื่อสอนวิชาวิทยาศาสตร์ แต่ถูกประทานมาเพื่อเป็นสัญญาณให้ผู้มีสติปัญญาได้ใคร่ครวญและตระหนักถึงความยิ่งใหญ่ของผู้สร้าง ท้ายที่สุดแล้ว AlQuran ไม่ได้ถูกประทานลงมาเพื่อชาวอาหรับเพียงกลุ่มเดียว แต่มาเพื่อมนุษยชาติทั้งมวล แก่นแท้ของคัมภีร์คือการเรียกร้องสู่การศรัทธาในพระเจ้าองค์เดียว หรือเตาฮีด และการประกอบคุณงามความดี คัมภีร์เล่มนี้ยังให้เกียรติและยกย่องบรรดาศาสดาในอดีตมากมาย ไม่ว่าจะเป็นนบีมูซา หรือโมเสส นบีนูห์หรือโนอาห์ และนบีอีซา หรือเยซู ซึ่งถูกกล่าวถึงโดยความเคารพอย่างสูง กฎหมายอิสลามหรือชะรีอะห์ที่มีที่มาจากอัลกุรอานนั้น ไม่ได้มีเป้าหมายเพื่อกดขี่ผู้ใด แต่ถูกออกแบบมาเพื่อรักษาหลักสำคัญ 5 ประการของชีวิตมนุษย์ ได้แก่ การรักษาศาสนา การรักษาชีวิต การรักษาสติปัญญา การรักษาทรัพย์สิน และการรักษาวงศ์ทรสาย เพื่อให้สังคมดำรงอยู่ได้อย่างสงบสุขและยุติธรรม จากถ้ำมืดมิดบนยอดเขาในวันนั้น สู่แสงสว่างที่นำทางจิตวิญญาณของผู้คนกว่า 2,000 ล้านคนในวันนี้ AlQuran ทำหน้าที่เป็นทั้งธรรมนูญในการดำเนินชีวิต เป็นโอสถทิพย์ที่เยียวยาจิตใจ และเป็นสะพานเชื่อมโยงสายสัมพันธ์ระหว่างผู้สร้างกับผู้ถูกสร้าง ไม่ว่าโลกใบนี้จะหมุนไปไกลสักเพียงใด หรือเทคโนโลยีจะก้าวหน้าล้ำสมัยไปเพียงใดก็ตาม สัจธรรมความจริงในหนังสือเล่มนี้จะยังคงยืนหยัด ตั้งตระหง่าน ท้าทายกระแสธารแห่งกาลเวลา และจะเป็นคำตอบสุดท้ายที่เติมเต็มความว่างเปล่าของจิตวิญญาณของมนุษย์ตลอดไปครับ